ลำดับนี้ครับผมได้รับเกียรตินะครับจากเจ้าของเพลงดังรั้วเขาหลอกเจ้าของก็รีบขอซึ่งปัจจุบันเธอคนนี้ก็เป็นดีเจรายการประจำอยู่ที่คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครกันด้วยแหละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับลูกทุ่งสาวดาวค้างฟ้าสิรินทรานิยากรเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะฮะ สวัสดีนะครับเรียนเชิญฝั่งนี้ได้เลยนะฮะ ขอเสียงหน่อยอย่าแผ่วอย่าแผ่วมาเลย มาเร็ววัยรุ่น เมื่อกี้แอบเห็นแฟนๆยืนรอถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วแฟนๆเขารู้ด้วยว่าตรงไหนที่จะสามารถไปถ่ายได้
นั่นสิ
เขาไปดักหน้าห้องน้ำ คือตรงเนี้ย เดินกลับก็ห้องน้ำเดินออกก็ถึงงานแล้วเพราะฉะนั้นจุดนี้แหละ ได้ถ่ายแน่นอน
เจอแน่นอนนะคะ
ครับผมก่อนอื่นสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม
สวัสดีค่ะ
อยากให้ทักทายทั้งแขกผู้มีเกียรติผู้บริหารแล้วก็แฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางไลฟ์ด้วยนะฮะเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะ ท่านรัฐมนตรีกลับไปแล้วนะคะ แต่ก็ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้รวมถึงที่กำลังชมอยู่ทาง Facebook ด้วยนะคะ Facebook Live ซึ่งตัวเองดีใจมากๆค่ะ
ครับ
ที่ได้ได้รับเกียรตินี้ขึ้นมาประกาศรางวัลที่ถือว่าเป็นสุดยอดจริงๆ ชื่นใจ ชื่นใจกับทุกๆรางวัลที่ทุกท่านได้รับนะคะ แล้วก็ชื่นใจมากๆกับรางวัลที่ทากำลังจะขึ้นมาประกาศให้กับคนที่จะได้รับจากการโหวต
เหมือนเป็นลูกชายนะ จะพูดประมาณนั้นได้ไหมประมาณนั้นเนอะ
ไม่ใช่ลูกชายธรรมดาเป็นลูกชายแห่งชาติเลย
เออ เนาะ อ่ะก่อนที่เราจะไปประกาศขอถามหน่อยละกันครับว่าตอนนี้ทำอะไรอย่างไรอยู่บ้างครับ
ก็ที่อสมทค่ะก็จัดรายการวิทยุอยู่นะคะที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ช่วงวันจันทร์ถึงวันพุธก็ สิบโมงถึงบ่ายโมง
ครับ
จะเป็นเพลงลูกทุ่งนะคะ หลากหลายรูปแบบ ถ้าเป็นวันเสาร์ เจ็ดโมงครึ่งถึง สิบโมงเช้าเนี่ยจะเป็นลูกทุ่งในยุคกลางและยุคเก่าที่เป็นลูกทุ่งแท้ๆเป็นต้นฉบับจะได้ฟังในช่วงเวลานั้นค่ะ
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดถึงเพลงลูกทุ่งอยากจะถามถึง วงการเพลง
โอ้เดี๋ยวก่อนมีอื่นด้วยนะ
ณตอนนี้
มีทำอาหารด้วยไม่ทราบ
อ๋อ
เมื่อกี้ตาเด็กสมบูรณ์กลับหรือยัง เพราะว่าทำรายการออก
ยังอยู่ไหมฮะยังอยู่นะฮะตรงนี้ฮะนี่นี่เดี๋ยวผมจำได้
เพราะว่า ทำรายการอาหารออกออกออก TikTok ค่ะ
ชื่อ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 
ออก
ชื่อช่องยังไงครับ
หลายช่องมากค่ะ
เรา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  search ไว้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ สิรินทาสิรินทา Channel นะคะค่ะ
ยังไงนะผมบอกอะไร
จะชอบทำอาหารค่ะ
ช้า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 ผมผมขอแบบสะกดทีละตัวเลยเราเราเราไม่ต้องขายของเยอะแต่เราสะกด
ชอบทำไม่ไม่คือแบบ อ่ะสิ <laughs> สิรินทรา Channel นะคะ
อ๋อ
นะ แล้วก็สิรินทราสิบหกถ้า TikTok เนี่ยนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เผื่อจะมาเป็น เป็นเป็นซอสปรุงอาหารอะไรอย่างนี้
สปอนเซอร์เรา อ๋อได้ได้ได้เพราะเราก็ใช้อยู่แล้วด้วย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ้าแน่นอนอุ้ยของเขาดี
เนาะใช่ไหม เนาะ
ดีมากด้วย
มีครบทุกอย่างเลย
ไม่ใช่ดีธรรมดา ดีมาก
โอ้
ขอบอกของเขาดี ไม่งั้นเขาจะได้รางวัลเหรอ
เนาะ
โอ้เวลาเขามาแบบเราใน TikTok เห็นไหมเดี๋ยวเขาจะมีเต้นมีอะไรของเขาน่ารักน่ารัก
โอ้ย
แล้วของเขานี่คุณภาพบอกเลยนะคะ ทุกๆอย่างที่ออกมานะ
ไม่ต้องมองทางนี้เยอะเขามองทางนี้อย่างเดียวก็พอครับครับผม
สุดยอดมากค่ะ
ครับผมซิลินทรา Channel นะฮะครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ อ๋อแล้วมีนี่ด้วย
อ่า
เดี๋ยวสิ
อ๋อครับครับครับ
อ๋อเป็น
อ่ะ
commentator
อ๋อ
เป็น commentator รายการไม่หมดหนี้มหาโชคนะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรรายการศึกเจ้ามวยไทย
ครับผม ครับผม
เป็นหลายอย่าง
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เบาหวานก็เริ่มเป็น
ครับผม
อ๋อ แต่ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพหน่อย
ครับก็ก็ก็เดี๋ยวไปไปวิ่งกับพี่เต๋าได้
อ๋อ ได้เลยค่ะ
นะฮะผมว่ามันน่าจะดีขึ้นเบาหวานความดันเนี่ยช่วยได้
<laughs> ได้ใช่ไหม
นะครับผม
ได้ค่ะ
เอ๊ะเรื่องของเราดีกว่า
อ้าว อ้าว ว่าไง
ยังไง